ดาวพาหิวสาวอิ๋วพาเที่ยววันนี้พาเพื่อนไปทานน้ำพริกกันเพื่อนจ้าวันนี้สาวอิ๋วพาเพื่อนไปทานน้ำพริกลงเรือ เขายกน้ำพริกลงเรือมาไว้ที่บนบกจ้าที่ซีคอนศรีนครินทร์เพื่อนจ้าสาขาใกล้บ้านสาวอิ๋วนี่เอง ไปเมื่อไหร่พลาดไม่ได้คือน้ำพริกนี่แหละค่ะของแซ่บของจวดของอร่อยสำหรับสาวอิ๋วจ้าน้ำพริกลงเรือ ถึงแม้ว่าจะมีร้านอาหารเยอะแยะขนาดไหนนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้เลยจ้า สรุปก็ต้องมาทานน้ำพริกลงเรือร้านนี้ละจ้าเพื่อนจ้ามันอร่อยจ้า จานนี้นะคะทั้งหมด หกสิบ บาทค่ะเพื่อนจ๋าราคานี้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำทานเองค่ะ มาที่นี่ซื้อทานได้เลยจ้ะในจานนะคะหนึ่งจานก็จะมีปลาทูหนึ่งตัวค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ ผักแล้วแต่เราเลือกนะคะ น้ำพริกมีหลายเมนูค่ะ แต่สาวอิ๋วเลือกทานเมนูน้ำพริกลงเรือค่ะ เพราะว่าอร่อยค่ะเพื่อนจ๋าอร่อยเด็ดที่สุดกับน้ำพริกนี่แหละจ้า มาจ้ะมาทานข้าวกับสาวอีกันจ้า น้ำพริกลงเรือค่ะ ผักลวกเน้นๆ น้ำพริกจุกๆจ้ารวมทั้งนี่เลยข้าวสวยบวกด้วยผักลวก ผักทอด แล้วก็ปลาทูหนึ่งตัว นี่หมุนจานโชว์ไปเลย บอกได้เลยว่าน่าทานมากๆ แถมอร่อยด้วย อร่อยมีประโยชน์ น้ำพริกจานนี้เลยจ้า